大家好วันนี้กิ๊กจะมาตอบคำถามน้องโบนัสนะคะ สอนหมวดสัตว์หน่อยค่ะ พอดีที่โรงเรียนเรียนอยู่ด้วย ได้เลย เดี๋ยววันนี้นะคะ กิ๊กจะมาทำ challenge ไปด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่าภายในหนึ่งนาทีเนี่ย กิ๊กจะสามารถพูดชื่อสัตว์ได้ประมาณกี่ตัวนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยฝากกดหัวใจกดติดตามให้กิ๊กก่อนนะ เริ่มแรกนะคะ กิ๊กจะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของคำว่าสัตว์ก่อนนะคะ ในภาษาจีนเนี่ยคำว่าสัตว์เนี่ยก็คือคำว่าตงอูนะคะ ตงอูจะแปลว่าสัตว์ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นสัตว์เลี้ยงในบ้านเนี่ยเขาจะเรียกว่าฉงอู้ ฉงอู้ ฉงอู้แปลว่าสัตว์เลี้ยงค่ะ พวกสัตว์นะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ไม่ใช่ทุกคำนะ มันจะมีตัว หลักการจำนะคะ ก็คือให้ดูด้านซีกซ้าย ซีกอักษรนะคะ ด้านซ้ายนะคะ มักจะเป็นตัวเฉียนนะคะ ตัวเฉียนก็คือตัวนี้ เดี๋ยวกิ๊กขึ้นข้างบนให้ ขึ้นตรงนี้ให้นะ มันจะแปลว่าสุนัขนะคะ ซึ่งมันจะเป็นส่วนประกอบอักษรของคำว่าสัตว์นะคะ แต่ไม่ใช่ทุกประเภท บางประเภทนะคะ อย่างเช่น อะไรที่เกิดจากหนอนเนี่ย ก็จะเป็นตัวฉงนะคะ ตัวฉง ฉงแปลว่าหนอนค่ะ ตัวที่มีส่วนประกอบอักษรของฉงนะคะ รวมไปถึงพวกแมลงด้วยนะคะ ก็จะมีส่วนประกอบอักษรเป็นฉงเหมือนกัน แล้วนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีอย่างอื่นอีก ถ้าเป็นสัตว์ปีกนะคะ ก็จะเป็นตัวเหนียวนกนะคะ เหนียวที่แปลว่านกค่ะ แต่ก็อีกนั่นแหละ อย่างที่กิ๊กเกริ่นไปเบื้องต้นนะคะ ไม่ใช่สัตว์ทุกตัวที่จะมีซี่อักษรด้านซ้ายเป็นฉง หรือว่าเป็นเหนียว หรือว่าเป็นเฉียนนะคะ ไม่ใช่ทุกตัวนะ บางตัวเนี่ยก็ไม่มีซี่อักษรนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวจะมาเริ่ม challenge กันแล้วนะคะ ลองมานับกันดูนะว่าในหนึ่งนาทีเนี่ย กิ๊กจะพูดชื่อสัตว์ได้กี่ตัวกัน เฉียนสุนัข โกหมา เมาแมว เหนียวนก จูหมู จือจูแมงมุม ปี้หู ปี้หูจิ้งจก อ่า เหวินจื่อยุง หมาหยีมด ฉงหมี ต้าฉงเมาหมีแพนด้า ต้าเซี่ยงช้าง ลู่กวาง ฉางจิ่งลู่ยีราฟ ทู่จือกระต่าย เสืองู หลงมังกร อะไรอีก อัมอัมอัม ซาหวีฉลาม ไหถุน ปลาโลมา หมาม้า ปานหมาม้าลาย อ่า ซือจือสิงโต เหลาหูเสือ มีอะไรอีกอะคงหลงไดโนเสาร์ อืม